สวัสดีครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคำพูดของบางคนถึงมีอิทธิพลกับเราเป็นพิเศษ ทำไมบางครั้งเราถึงตอบตกลง หรือคล้อยตามใครบางคนไปอย่างง่ายดาย วันนี้เราจะมาถอดรหัสเบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น กับหนังสือที่ชื่อว่าจิตวิทยาสายดาร์กเขียนโดยดรฮิโร่ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนไม่ดีนะครับ แต่อธิบายถึงเทคนิคการใช้คำพูดเพื่อแฮกสมอง หรือเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคนฟังทำให้พวกเขายินดีทำในสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่พวกเขารู้สึกว่านั่นคือความคิดของตัวเอง ดรฮีโร่ผู้เขียนเคยเป็นนักขายที่ล้มเหลว แต่เขาพลิกชีวิตด้วยการศึกษาเทคนิคด้านจิตวิทยาการสื่อสาร จนกลายเป็นนักขายระดับท็อปของญี่ปุ่น เขาจึงกลั่นกรองเคล็ดลับทั้งหมดลงในหนังสือเล่มนี้ หัวใจของหนังสือคือการใช้คำพูดเพื่อสร้างสถานการณ์ที่เราแทบจะแพ้ไม่เป็น โดยมีเทคนิคน่าสนใจหลายอย่าง เช่น หนึ่ง คือการสร้างตัวเลือกจอมปลอม แทนที่จะถามว่าไปทานกาแฟกันไหม ซึ่งเปิดโอกาสให้ตอบว่าไม่ไป ให้เปลี่ยนเป็นถามว่าจะไปทานกาแฟตอนบ่ายโมงหรือบ่ายสองดี คำถามแบบนี้จะนำสมองของอีกฝ่ายให้ข้ามคำว่าไปหรือไม่ไปไปทันที สู่การเลือกว่าจะไปตอนไหน สอง คือการใช้เทคนิคตอกย้ำเชิงบวก เป็นการชมอีกฝ่ายในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อปูทางไปสู่เรื่องใหญ่ที่เราต้องการ เช่น ถ้าอยากให้เพื่อนช่วยงาน ให้พูดว่า นายเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมอเลยนะ เรื่องแค่นี้สบายมากสำหรับนายอยู่แล้ว คำพูดนี้จะสร้างแรงกดดันเบาๆ ให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าต้องทำตัวให้สมกับคำชมนั้น และ สาม คือการใช้คำปฏิเสธเพื่อนำไปสู่การตอบรับ เทคนิคนี้แยบยลมากครับ คือการเริ่มต้นประโยคด้วยการเปิดช่องให้อีกฝ่ายปฏิเสธได้ง่าย ๆ เช่น เรื่องนี้อาจจะยากไปหน่อยนะ ไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่าการทำแบบนี้จะทำให้คนฟังรู้สึกไม่ถูกบังคับ และลดการต่อต้านลง พอพวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการตัดสินใจ ก็จะเปิดใจรับฟังสิ่งที่เราจะพูดต่อไปได้ง่ายขึ้น แล้วหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครครับ เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องใช้การสื่อสารในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นนักขาย นักการตลาด หัวหน้างาน หรือแม้แต่คนที่อยากจะปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีขึ้น โดยสรุปจิตวิทยาสายดาร์กก็เปรียบเสมือนมีดคมเล่มหนึ่งครับ ที่จะสอนให้คุณเข้าใจกลไกทางจิตใจของมนุษย์ เพื่อใช้คำพูดให้เป็นอาวุธที่ทรงพลัง มันสามารถใช้เพื่อสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดี หรือจะใช้เพื่อควบคุมคนอื่นก็ได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใช้มันอย่างไร ถ้าคุณอยากอัปเกรดทักษะการสื่อสาร และเข้าใจเบื้องหลังความคิดของคนมากขึ้น หนังสือเล่มนี้คือคำตอบที่คุณอาจตามหาอยู่ครับ